สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้วันที่ 9 ถึงวันที่ไม่ใช่ค่ะ <laughs> วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคาร นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เทพพระอังคาร เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเริ่มที่การงานเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณนะคะนำทางคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร การงานนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ โอ๊ย แหมกรีดยังไง ไพ่ใบแรกนะคะรจนากระสังทองนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีความสับสนนะคะ ปรับทัศนคตินะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างหรือแบบมีเรื่องให้คุณต้องสับสนนะคะ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น ออนไลน์โดดเด่นในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2ว้าว ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย คุณมีเกณฑ์ได้งานใหญ่นะคะเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเข้ามาก็ได้ให้คุณจับงานใหญ่แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ถึงมันจะยากแต่มันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณได้จับแล้วมันจะประสบความสำเร็จงานใหญ่เลยนะคะ มีเกณฑ์จับงานใหญ่ มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งที่แบบสูงขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่3พระแม่โพธิ์ศพ ร่ำรวยเงินทองนะคะ โภคทรัพย์ร่ำรวยในทุกด้านเลยมาทั้งท้าวเวสมาทั้ง ปู่ท้าวเวสมาทั้งพระแม่โพธิ์ศพนี่แบบ คือแบบทรัพย์สินก้อนใหญ่ งานชิ้นใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะคะ โครงการใหญ่มาแน่นอนนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ ปรับทัศนคติของคุณนะคะ เปลี่ยน mindset นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบปังมาก คนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่พระแม่คงคาใต้สำรับนะคะ โอ้โห คือแบบดีมากนะ ไพ่พระแม่คงคาคือการสุขกายสบายใจ มีชื่อเสียงในวงการที่คุณทำเป็นที่รู้จักนะคะ กว้างขวาง คือแบบจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงโอกาสที่ดีนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับการของกินน้ำอาหารโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ ยิ่งถ้าขายแล้ว ค้าขายแล้วออนไลน์นี่แบบโอ้โหปังมากนะคะ ออกสื่อออนไลน์นี่แบบโอ้ยโดดเด่นนะคะ เพราะว่า ไพ่ใบแรกรจนากระสังทองคือแบบจินตนาการล้ำลึกนะคะ คนอื่นตามไม่ทันด้วย มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะคะ และมีชื่อเสียงได้งานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ใคร รองานอยู่คุณจะได้งานนะคะ มีการแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อน คือแบบเปลี่ยนแปลงอะได้เลื่อนได้งานนะคะ โอ้โหดีจังเลยการงานนะคะคนที่เกิดวันอังคารทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารนะคะขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนำทางด้วยนะคะไพ่ใบแรกนะคะไก่ทองปราบชาละวันแต่คุณต้องลุยต้องสู้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบโอ้โหหนักอยู่เหมือนกันเหนื่อยอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับการเงินนะคะแต่อย่างไรแล้วก็ชนะนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะกุมารทองนะคะโชคลาภเล็กๆน้อยๆเมตตามหานิยมนะคะ อาจจะมีแบบได้เงินถุงเงินถังนะคะไพ่ใบที่3นะคะ ขงเบ้งวางแผนทางการเงินด้วยนะคะ แล้วการเงินจะไปในทิศทางที่ดีนะคะช่วงนี้น่าจะมีเกี่ยวอะไรกับ เด็กนะคะคนที่มีอายุน้อยกว่าลูกหลานที่เราจะต้องพยายามหาเงิน ช่วงนี้มีอะไรที่เกี่ยวกับ โรงเรียนหรือเปล่าค่าเทอมการศึกษาการเดินทางนะคะการเดินทางหรือการศึกษาต่อที่มีระดับสูงขึ้นของคนที่มีอายุน้อยกว่าถ้าคุณวางแผนดีๆเงินก็จะมานะคะก็จะพอแต่อาจจะต้องแบบโอ้โหสู้หน่อยเลยหาหน่อยเลยนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กกับการศึกษาโดดเด่นมากในช่วงนี้หรือเกี่ยวกับบ้านหรือคนในบ้านนะคะที่จะต้องแบบซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเข้ามาด้วยนะคะและเกณฑ์เดินทางด้วยโดดเด่นนะคะที่จะต้องเสียเงิน ประมาณนี้นะคะคือถามว่ามีเงินเข้ามาไหมมีแต่คุณต้องวางแผนและจัดสรรนะคะ แต่ค่อนข้าง มาแล้วก็แบบโอ้โหต้องลุยต้องสู้ต้องบู๊ต้องเหนื่อยอะ่ะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เสียเงินนะคะ เงินมีเกณฑ์แบบเสียเงิน รายเขาเรียกอะไรอะรายรับ อาจจะน้อยกว่ารายจ่ายคุณเลยต้องแบบโอ้โหเหนื่อยหน่อยนะคะก็สู้ๆนะคะ ต่อไปความรักนะคะความรักจะเป็นอย่างไร ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ วางแผนทางการเงินดีๆแล้วจะผ่านไปได้นะคะ ความรักนะคะไพ่ใบแรกกุมารทองขึ้นมาตอกย้ำถึงเมตตามหานิยมนะคะช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาสำหรับคนโสดนะคะ หรือถ้าคุณรอบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรด้วยเหมือนกันนะคะไพ่ใบที่2นะคะพระนางเบญจกัลยาณีนะคะคนที่รักนวลสงวนตัวคู่มาพร้อมกับบุญหนุนนำใครที่ ไปบนหรือไปติดสินบนติดอะไรก็ไปแก้ด้วยนะคะหมั่นทำบุญให้ ให้ กับแบบเด็กนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กจะได้หนุนนำนะคะ สายมูนะคะให้ทำบุญอะไรเกี่ยวกับ เด็กนะคะในทุกสถานนะคะเด็กกำพร้าทำบุญอาหารให้เด็กอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเด็กจะดีนะคะจะได้หนุนนำเกี่ยวกับความรักและการเงินนะคะไพ่ใบที่3พระกฤษณะขึ้นมาตอกย้ำนะคะถึง คนที่อายุน้อยกว่านะคะโอ้โหคนชาวเกิดวันอังคารนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเด็กโดดเด่นมากคนที่อายุน้อยกว่าหมั่นทำบุญทำทานนะอย่างที่บอกเลยไพ่ทำบุญให้กับเด็กนะคะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับพระพายนะคะ การเวลาผันผวนแปลเปลี่ยนนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครไปขอพรอะไรไว้ที่เกี่ยวกับเด็กก็อย่าลืมไปแก้นะคะใครขอเด็ก ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ ทีนี้พิเศษเดือนมิถุนายนนะคะเราจะเปิดเพิ่มให้3ใบนะคะไพ่พรหมยานอยากบอกอะไร ชาววันอังคารนะคะสัปดาห์นี้นะคะ9ถึงไม่ใช่ค่ะทำไมพูดถึงวันที่9 3ถึง9มิถุนายนนะคะไพ่พรหมยานอยากบอกอะไร ขอไพ่3ใบนะคะมาแล้ว1ใบ ไพ่พรหมยานอยากบอกอะไรมาแล้ว2ใบขออีกใบหนึ่งนะคะครูบาอาจารย์ไพ่พรหมยานอยากบอกอะไรคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อุ้ยเดี๋ยวสับใหม่ขออีก1ใบนะคะไพ่พรหมยานอยากบอกอะไรนะคะ หงายมาแล้วขอใบนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับดีมากนะคะพระแม่ปารวตีนะคะโอ้โหได้แน่เลยบุตรนะคะใครรอคอยบุตรมาแล้วนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่แบบข่าวดีจากผู้หญิงนะคะมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะไพ่ใบแรกหนุมานช่องทางทางการงานและการเงินโดดเด่นมากนะคะคุณจะเป็นแบบยุ่งมากในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการงานนะคะ เสน่ห์เหลือร้ายนะคะไพ่ใบที่2นะคะพระแม่ธรณีโอ้โหเกี่ยวกับบ้านแน่เลยนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับทรัพย์สินก้อนใหญ่บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นมากไพ่ใบสุดท้ายพระแม่อุมานะคะพระแม่อุมาคือคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะคะโอ้โหไพ่3ใบนี้ดีมากนะคะช่วงนี้น่าจะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจการงานอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นการได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะและนี่คือดวงรายสัปดาห์วันที่3ถึงวันที่9นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ Blessing ให้ไพ่นำทางสวัสดีค่ะ